สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาเล่นสนุกกับเราของเล่นเด็ก Toys Thai วันนี้เราก็มีรีวิวของเล่นเจ๋งๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ทุกคนจะต้องชอบแน่เลย เพราะครั้งนี้เรามีของเล่นจากเลโก้เป็นชุดโฉมงามกับเจ้าชายอสูรหรือ Beauty and the Beast นั่นเองนะคะ รหัสสินค้า สี่หนึ่งศูนย์หกเจ็ด เหมาะสำหรับเด็กอายุ หกถึงสิบสอง ปี ซึ่งตอนนี้มันกำลังกำลังเป็นเทรนด์เลยเนาะกำลังเข้าฉายอยู่ในโรงหนังทั่วประเทศไทยเลยอะไม่รู้ว่าเพื่อนๆไปดูกันหรือยังคะ ส่วนตัวนี้ยังไม่ได้ไปดูเลยอะยังไม่มีเวลาไปดูเลย แต่แบบจะต้องไปดูให้ได้เลยภายในอาทิตย์นี้แหละ เป็นสาวกดิสนีย์ แต่เรื่องนี้ก็กลับมาทำรีเมคใหม่อีกรอบแล้ว อ่ะเดี๋ยวกลับมาก่อนตอนนี้แล้วก็มีเซตเลโก้นะคะ ที่เขาประสานงานกับดิสนีย์นั่นเอง แล้วพอเราแกะกล่องมาเนี่ยเราก็จะเห็นทั้งคู่มือ แล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็เป็น เจ้าหญิงเบลนั่นเองนะคะ เบลคนสวย เป็นโฉมงามของเรา แล้วก็มีผมสีน้ำตาล แล้วก็มีเดรส ชุดเจ้าหญิงสีเหลือง ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของเบลเนาะ ก็จะภาคไหนๆก็จะมาในชุดสีนี้ตลอด มีผมสีน้ำตาล สวยงามมาก ซึ่งเซตนี้ก็เป็นเซตปราสาท โอ้ยน่ารักจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้เราก็ได้เซตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันต่อไปเลย เราได้เซตที่เป็นส่วนของเบลเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาประกอบของเจ้าชายบ้าง อันนี้เจ้าชายก็สามารถเปลี่ยนและถอดหัวได้นะคะ เป็นทางที่แบบดูสิ หล่อกับไม่หล่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เซตเลโก้ชุดโฉมงามกับเจ้าชายอสูรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือ Beauty and the Beast นั่นเอง โอ้ยเป็นเซตที่กำลังนำเทรนด์มากๆเลย มีความน่ารักน่าชังสุดๆอ่ะ มาทั้งปราสาทเลยนะคะ มีเจ้าชายที่เป็นอสูรเนี่ยยืนอยู่บนหอคอย มีระเบียงอยู่นะคะ แล้วก็มีตัวปราสาท ดูสิ เขาแบบใส่ใจในรายละเอียดมากเลยเลโก้ชุดนี้ แล้วก็มีเจ้าหญิงเบลอยู่ข้างล่าง ตอนนี้ก็จับมายืนอยู่ข้างๆกันจูงมือกัน นี่เป็น นี่เป็นหน้าต่าง ซึ่งสามารถพลิกด้านได้นะคะ พอพลิกอีกด้านหนึ่งก็จะมีด้านที่มีวิกผม ของของเจ้าอสูรของเรานะ นี่ แล้วเจ้าชายอสูรของเราเนี่ยเราสามารถถอดหัวออกได้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่วิก ตรงนี้ลงไปปุ๊บ เห็นไหม ก็กลายเป็นเจ้าชายรูปงามโฉมงามรูปหล่อของเราเรียบร้อยแล้ว ยืนคู่กับเจ้าหญิงแสนสวย เจ้าหญิงเบล น่ารักมากๆแบบเป็นเซตที่ เป็นเซตที่ชอบมาก ถ้าใครที่อินกับแบบ หนังจากดิสนีย์หรือว่า เออของของดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะอินกับอะไรพวกนี้เนาะ พวกเจ้าชายเจ้าหญิง ซินเดอเรลล่า สโนไวท์ Beauty and the Beast อะไรเงี้ย เออ มัน มันคลาสสิกอะ เป็นอะไรที่ทุกยุคทุกสมัยใครๆก็ชอบ เรื่องเล่าอะเจ้าชายเจ้าหญิงอย่างนี้ ก็เป็นเซตที่เพลินดีนะคะ ใช้เวลาต่อไม่นานประมาณ สามสิบ กว่านาทีเท่านั้นเอง แล้วก็มีของเล่นเป็นเจ้าชายที่สามารถเปลี่ยน เปลี่ยนโฉมตรงหัวได้นะคะ สำหรับวันนี้รีวิวของเราก็จบลงเพียงเท่านี้แล้ว ยังไงอย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel นะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ข่าวสารจากพวกเราเป็นคนแรก สำหรับวันนี้รีวิวของเล่นของเราก็ต้องลาไปก่อน มาเจอกันใหม่ในวิดีโอครั้งหน้านะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ด้วยนะ ต้องไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ